รีดไม้พาเลทไม่ให้โดนตะปูทำยังไงดี สวัสดีครับกำลังทำการ ใส่ไม้นะครับผมไม้แผ่นนะ ไม้เดี๋ยวนี้ก็ เริ่มราคาเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับผม ถ้าซื้อเก็บได้ก็ซื้อเก็บไว้นะครับ อันนี้เป็นไม้พาเลทนะ ทุกคนนี่อาจจะเจอปัญหานะที่ว่ารีดไม้เอาไม้พาเลทไปรีดเข้าแท่นใสนะใบมีดไปโดนตะปูโดนเศษแม็กนะครับตามไม้พาเลทนะ อ่าถ้าถามผมว่าอ่าการรีดไม้พาเลทนี่ท่านจะทำยังไงดีไม่ให้โดนตะปู อ่ามัน ผมพูดตามตรงเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับผม แต่ว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงหรือลดการโดนตะปูให้น้อย ให้เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากร้อยได้นะครับ ก็อันดับแรกนะเวลาคุณอ่า รีดไม้พาเลทนะครับคุณต้องเปิดไฟให้สว่างนะ เพราะว่ารูตะปู หรือเพราะไม้นี่เป็นเป็นไม้ลังนะไม้พาเลทที่เขา อ่าแพ็คมาเป็นอ่าบรรทุกของหรือว่าอะไรเงี้ยเวลาเขารื้อมานี่บางทีก็อาจจะมีแม็กนะเล็กๆแล้วก็ตะปูที่ฝัง นะครับ อ่า การตีตะปูของเขาคุณก็ต้องเวลาคุณซื้อไม้อ่ะคุณต้องเลือกไม้ที่อ่าค่อนข้างจะมีแผลน้อยแล้วก็ มีรูตะปูน้อยนะ ถ้าคุณซื้อเยอะนี่อันดับแรกนะ คุณจะต้องอ่าปวดหัวกับการที่ว่าแท่นใสคุณนะโดน ตะปูนะ คุณก็ต้องเลือกไม้ที่ค่อนข้างมีมีตะปูน้อยหรือว่ามีตะปูที่เป็นช่วงๆอย่างเงี้ยนะครับนะครับเขาจะเป็นช่วงๆนะเห็นไหม จะเป็นช่วงๆเห็นไหมอย่างนี้เราจะสังเกตได้ง่ายนะอ่าแต่คุณต้องเปิดไฟให้สว่างด้วยนะเพราะว่าไฟมันจะทำให้สะท้อนอ่าแสงนะ มันจะเห็นอ่าหัวตะปูมันจะสะท้อนมันจะเห็นกับไฟนะ พอเขาโดนแสงแสงสว่างแล้วมันจะมองเห็นนะครับ นะครับ อ่านี้รูตะปูเป็นช่วงๆใช่ไหมเราจะอ่าสังเกตง่ายแต่อ่าบางทีขอบขอบไม้นะเขาจะมีเศษแม็กแม็กติดเป็นตัวอ่า เป็นแม็กแบบคล้ายๆเหมือนแม็ก เป๊กเป๊กเป๊กกระดาษนะครับ ตามมุมตามขอบข้างๆเนี่ย อันนี้คุณก็ต้องถอนต้องดูให้ดีๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นไม้พาเลทที่ มีแม็กติดขอบด้านข้างนะครับผม จะอยู่ตามขอบนะต้องสังเกตดูให้ดีๆนะครับ ก็ฝากไว้นะครับผม สวัสดีครับ